สวัสดีค่ะ พี่ทรายจาก Sai Academy ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงอีก tense หนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญเหมือนกัน เราจะใช้ tense นี้นะคะ ในชีวิตประจำวันเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือ
Present Perfect Continuous นั่นเองค่ะ
สำหรับ tense นี้นะคะ จะมีความสำคัญยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มันก็คือเป็นการรวมกันของ
Present Perfect
กับ
Present
continuous นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่า present perfect กับ present continuous นะคะ คืออะไรสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนตอนนี้เพื่อไปทำความเข้าใจกันก่อนเลยค่ะ แต่สำหรับ tense นี้นะคะ ก็คือเป็นการรวมตัวกันระหว่าง 2 tense นั่นเองนะคะ ซึ่ง present perfect นะคะ โครงสร้างของมันนะคะ ก็คือจะต้องมี verb to have กับ verb ช่องที่ 3 ถูกไหมคะ ส่วน present continuous ก็จะเป็น verb to be กับ verb เติม ing นั่นเองค่ะ มันก็เลยจะรวมกันและได้เป็น present perfect continuous ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โครงสร้างของประโยคบอกเล่ากันก่อนเลย ซึ่งโครงสร้างของมันนะคะ เป็น subject ค่ะ ตามด้วย verb to have ตามด้วย been และตามด้วย verb เติม ing ค่ะ ซึ่งหัวใจของมันนะคะ ก็คือจะมี 3 ตัวค่ะ คือจะเป็น verb to have been และ verb เติม ing นั่นเองค่ะ ซึ่ง verb to have เนี่ยจะต้องเป็น verb ช่องที่ 1 นะคะ นั่นก็คือ has หรือ have นั่นเอง การที่เราจะใช้ has หรือ have นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับประธานของประโยคค่ะ เราจะใช้ has ในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์คนหนึ่งคนค่ะ แล้วก็พวก he she it ค่ะ แต่สำหรับ have นะคะ เราจะใช้ในกรณีที่เป็นคนสองคนขึ้นไปค่ะ they we นะคะ หรือกรณีพิเศษสำหรับ I และ you นะคะ ก็จะใช้ have ด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกกันก่อนเลยนะคะ เพื่อจะทำให้เข้าใจการเขียนโครงสร้างนี้มากขึ้นเนาะ อย่างเช่นถ้าพี่สายต้องการจะพูดว่า เขายังคงนอนอยู่นะคะ เราก็จะพูดได้ว่า he has been sleeping นั่นเองค่ะ ค่ะ และนั่นก็คือประโยคเต็มนะคะ เราจะใช้ในการเขียน ถ้าเราจะต้องการใช้ในการพูดนะคะ ปกติแล้วเราจะใช้ในรูปย่อค่ะ นั่นก็คือ he's been sleeping นั่นเองค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ ถ้าพี่สายต้องการจะพูดว่า พวกเขายังคงวิ่งกันอยู่นะคะ พี่สายจะพูดได้ว่า they have been running นี่ก็คือในประโยคเต็มเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าในรูปย่อนะคะ ก็จะเป็น
They've been running.
นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นโครงสร้างที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือโครงสร้างของประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ไม่ยากเลย เพียงแค่เรานำ not นะคะ มาไว้ข้างหลัง verb to have นั่นเองค่ะ สำหรับโครงสร้างของประโยคปฏิเสธก็จะได้เป็น subject ค่ะ ตามด้วย verb to have นั่นก็คือ has have ค่ะ แล้วก็ตามด้วย not ตามด้วย been และตามด้วย verb เติม ing ค่ะ จากประโยคแรกนะคะ เราก็จะเขียนเป็นประโยคปฏิเสธได้ว่า he has not been sleeping อันนี้คือรูปเต็มค่ะ และถ้ารูปย่อก็จะเป็น he hasn't been sleeping สำหรับประโยคนี้นะคะ ก็จะหมายความว่าเขาไม่ได้นอนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับอีกประโยคนึงนะคะ ก็จะพูดได้ว่า they have not been running อันนี้ก็คือรูปเต็มค่ะ ถ้าในรูปย่อก็จะเป็น
They haven't been running.
นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะหมายความว่าพวกเขาไม่ได้วิ่งอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ต่อมาค่ะก็คือโครงสร้างสุดท้ายนั่นเองสำหรับโครงสร้างสุดท้ายก็คือโครงสร้างของประโยคคำถามนั่นเองนะคะ วิธีการก็ไม่ยากค่ะ ก็แค่นำ verb to have นะคะ นั่นก็คือ has have ค่ะ คือมาขึ้นต้นประโยค แล้วก็จะตามด้วย subject ค่ะ แล้วก็จะเป็น been แล้วก็ verb เติม ing นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับประโยคแรกนะคะ ก็จะได้เป็น has he been sleeping นั่นก็คือเป็นการถามว่าเขายังคงนอนอยู่หรือไม่นะคะ ประโยคที่ 2 ก็จะได้เป็น have they been running ก็คือพวกเขานะยังคงวิ่งกันอยู่หรือเปล่าค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือโครงสร้างทั้งหมดนะคะของ
Present Perfect Continuous.
ค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ timeline ของ tense นี้นะคะว่าเราจะสามารถใช้ tense เนี้ยกันได้ในกรณีไหนบ้างนะคะสำหรับ timeline นะคะ พี่ทรายจะแทนด้วยคนผู้ชายนะคะ ซึ่งเวลาในปัจจุบันก็คือ present นั่นเอง พี่ทรายจะแทนด้วยคนผู้ชายวัยรุ่นค่ะ และส่วนในอดีตคือ past พี่ทรายจะแทนด้วยเด็กน้อยผู้ชายนะคะ และส่วนในอนาคตก็คือ future พี่ทรายจะแทนด้วยผู้ชายสูงอายุนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะจากไทม์ไลน์พี่ทรายจะสามารถเขียนเป็นเส้นตรงนะคะ ตั้งแต่ในอดีตนะคะ ลากมาตรงถึงปัจจุบันนะคะ จะเป็นเส้นทึบเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะ แล้วพี่ทรายจะลากต่อไปในอนาคตอีกค่ะ แต่ว่าเส้นตรงในอนาคตที่ลากต่อจากปัจจุบันค่ะมันจะเป็นเส้นปะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ
จากไทม์ไลน์นี้จะหมายความว่า
tense นี้นะคะ มันจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ในอดีตนะคะ จนถึงปัจจุบันแล้วมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ เดี๋ยวพี่ทรายจะมายกตัวอย่างประโยคนะคะ เพื่อจะให้เข้าใจการใช้ tense นี้เนาะ อย่างเช่น ถ้าพี่ทรายพูดว่า Tim has been watching TV ประโยคนี้นะคะ ก็คือหมายความว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้ 10 โมงเช้า แสดงว่าทิมเนี่ยเขาต้องเริ่มดูทีวีมาตั้งแต่ก่อน 10 โมงเช้า แล้วอาจจะเป็น 7 โมงเช้า 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า คือกี่โมงก็ได้ก่อน 10 โมงค่ะ แล้วเขาก็ยังคงดูต่อไปค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะดูจนถึงกี่โมงนะคะ แต่ว่านอกจากนั้นนะคะ เราสามารถใช้ for และ since ค่ะ อย่างเช่น ถ้าพี่สายต้องการจะพูดว่า พวกเขาเนี่ยได้ทำการประท้วงกันมาเป็นเวลา 2 เดือน และพี่สายจะพูดได้ว่า they have been protesting for 2 months อันนี้ก็คือตัวอย่างในการใช้ for นะคะ ก็คือจะเป็น for และตามด้วยระยะเวลาค่ะ แต่สำหรับ since นะคะ since เนี่ยมันจะต่างจาก for ตรงที่ since จะเป็นจุดเริ่มต้นของเวลาค่ะ ดังนั้นสมมติว่านี่คือเดือน July ถ้าบอกว่าประท้วงมาแล้ว 2 เดือน แสดงว่าเขาต้องเริ่มประท้วงมาตั้งแต่เดือนเมษถูกไหมคะ ดังนั้นพี่สายจะเขียนได้ว่า they have been protesting since May นั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างการใช้ for และ since ค่ะ แต่ว่าสำหรับการใช้ tense นี้นะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดเวลาอย่างเช่น เหมือนกับตัวอย่างที่พี่ทรายยกไปก็คือทีมเนี่ยเขาดูทีวีมาตลอดต่อเนื่องถูกไหมคะ ตั้งแต่ก่อน 10 โมงเช้า แต่มันอาจจะเป็นพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลาย ๆ ครั้งในอดีต แล้วมันยังคงเกิดขึ้นอยู่นะคะ อย่างเช่น พี่ทรายเนี่ยได้ไปเรียนขับรถมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คือเราไม่ได้เรียนทุกวัน เราจะเรียนอาจจะเป็นทุกอาทิตย์ แต่คือเราก็เรียนต่อเนื่อง
และยังจะเรียนต่อไปอีกในอนาคต
พี่ทรายก็เลยจะพูดได้ว่า I've been having driving
Lessons.
for a couple of months นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของการใช้ present perfect continuous เลย ถ้าใครนะคะดูคลิปจนจบแล้วยังมีคำถามหรือข้อสงสัยนะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ทรายเข้ามาตอบให้ แต่ว่าถ้าใครอยากจะทดสอบนะว่าตัวเองเข้าใจการใช้ tense นี้หรือเปล่า ไหนลองแต่งประโยคให้พี่ทรายดูสัก 2 ประโยค โดยประโยคนึงใช้ for และอีกประโยคนึงใช้ since ดูซิว่าเข้าใจไหม โดยเขียนเป็นประโยคของตัวเองนะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Sai Academy ด้วยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ทรายด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ